สวัสดีครับคริสนะครับยินดีต้อนรับสู่ครัวของคริสครับวันนี้คริสมาชวนทำเมนูง่ายๆเป็นเมนูที่ง่ายมากๆจริงๆนะครับนั่นก็คือเป็นเมนูโจ๊กนะครับแต่ว่าคริสนะใช้โจ๊กกึ่งสำเร็จรูปนะครับแต่มาเพิ่มหมูเพิ่มไข่เพิ่มผักลงไปเนาะการใช้โจ๊กสำเร็จรูปมันก็จะตัดเรื่องของการทำน้ำซุปทำอะไรเงี้ยลงไปนะครับก็ประหยัดเวลามากๆเลยสำหรับใครที่ไม่มีเวลาตอนเช้ามากนักแล้วก็อยากจะทานโจ๊กแต่แถวบ้านแถวที่ทำงานไม่มีให้ทานนะครับก็ลองวิธีนี้ก็ได้นะครับมันเป็นเมนูที่ง่ายแหละมีคนถามว่ามันง่ายขนาดนี้แล้วแกจะเอามาทำทำไมอะไรเงี้ยคริสก็อยากจะหยิบยกเมนูที่เราแบบใช้ในชีวิตประจำวันมาทำเนาะไม่ใช่แบบว่า จะมาต้มโจ๊กอะไรกันทุกวันอะไรเงี้ยนะครับแต่ละวันบางทีเรารีบๆเราก็ทานโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปนี่แหละ แค่แบบว่าอยากจะมานำเสนอเป็นไอเดียเนาะว่าเราเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เข้าไปเนี่ยมันก็ดูเป็นโจ๊กที่แบบว่ามีมูลค่าขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มลงมือทำกันนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คริสด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรอยากคุยกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันด้วยหมูสับนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเมนูที่ง่ายมากๆเนาะวันนี้คริสก็อยากจะใส่ลูกเล่นอะไรให้มันไปสักนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวหมูสับเราจะปรุงรสสักนิดนึงเนาะคริสก็ใส่พริกไทยลงไป สักประมาณหยิบมือหนึ่งนะครับ พริกไทยแล้วนะครับก็ตามด้วย ซอสปรุงรสนะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา โดยประมาณนะครับแล้วก็ น้ำมันงานะครับเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับเหมือนกัน น้ำมันงาก็จะช่วยเรื่องความหอมเนาะทำให้หมูสับของเราหอมมากขึ้นนะครับแล้วก็ตามด้วย แครอทนะครับ แครอทเป็นแครอทสับหยาบเนาะใส่ลงไปกับหมูสับโอเคพอเราใส่ทุกอย่างไปเรียบร้อยนะครับคริสก็จะ คลุกให้เข้ากันนะครับไม่มีอะไรเลย ง่ายๆมากๆนะครับ ถ้าใครชอบผักชีอาจจะสับผักชีใส่ลงไปในหมูด้วยก็ได้นะครับกระเทียมสับอะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับพอได้อย่างนี้ก็พักหมูไว้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งน้ำกัน เรามาต้มน้ำกันนะครับคริสก็จะต้มน้ำตาม เขาเรียกว่าอะไรวิธีปรุงนะครับหลังซองนะครับเขาบอกว่าให้ต้มน้ำหนึ่งร้อยแปดสิบซีซีนะครับ ก็เดี๋ยวคริสก็จะต้มน้ำหนึ่งร้อยแปดสิบซีซีให้เดือดแล้วก็เดี๋ยวใส่หมูสับลงไปนะครับ วันนี้คริสก็ใช้โจ๊กยี่ห้อนี้นะครับแต่ที่คริสซื้อมามันเป็นรสไก่เนาะเพราะว่า รสหมูที่ร้านที่ซื้อประจำเนี่ยหมดแต่ว่าก็หลายๆครั้งแหละเวลามันหมดเนี่ยคริสก็จะใช้ รสไก่มาแทนรสหมูอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยมีเนื้อไก่อยู่เท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับก็ใช้แทนกันได้นะ โอเคตอนนี้น้ำของคริสก็เดือดอ่อนๆแล้วเนาะคริสก็จะใส่หมูสับลงไป ปั้นก้อนลงไป เราก็ต้มจนหมูของเราสุกอย่างนี้เลยนะครับ การใช้โจ๊กซองเนี่ยมันก็ช่วยเราประหยัดเวลานิดนึงเนาะไม่ต้องมาทำน้ำสต๊อกน้ำซุปอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอ่ะจะไม่ไม่ไม่ทานหมูสับเนี่ย ใช้แค่โจ๊กใส่ลงไปในน้ำมันก็ใส่ไข่ก็ทานได้เลยเหมือนกันนะครับ แต่ของคริสอยากให้มันมีอะไรนิดนึงเนาะไหนๆก็ทำมาเป็นคลิปแล้วก็ขออนุญาตใส่หมูนิดนึง แต่โดยปกติคริสทานคริสก็ทานแบบนี้อยู่แล้วนะครับ พอตัวน้ำของเราเดือดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ใส่หมูลงไปแล้วนะครับ ก็ใส่โจ๊กลงไปเลย เราก็ปิดไฟได้เลย คนเขาให้ เขาเข้ากันนิดนึงนะครับ นี่แหละเท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวยกลงไปจัดเสิร์ฟกันครับที่ตอนหั่นผักชีต้นหอมลืมกดอัดนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นหอมกับผักชีนะครับคริสหั่นค่อนข้างละเอียดนิดนึงเนาะแล้วก็เหลือผักชีไว้นิดนึงสำหรับแต่งหน้านะครับ แล้วก็คริสก็ไปเอาขิงมาจากในตู้เย็นนะครับ พอดีขิงที่มีอยู่ในตู้เย็นมันไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่นะครับ อ่าส่วนขิงที่ปลูกไว้หลังบ้านเนี่ยก็ยังไม่โตยังไม่กล้าแบบไปขุดเขากลัวเขาจะตายซะหมด ครับ แล้วก็เอาขิงมาสักแง่งเล็กๆแห้งหนึ่งนะครับ มาหั่นเป็นแผ่นบางๆก่อนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เรียงเขาเข้าด้วยกัน พอเราเรียงเขาเป็นเข้าด้วยกันแล้วเราก็หั่นอีกทีหนึ่งให้เป็นเส้นเล็กๆ ระวังมือนะครับ โอเคก็ได้ขิงเป็นฝอยๆอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยก็พักไว้ ขิงแล้วต้นหอมผักชีแล้วเนาะก็จะมีพริกไทยนิดนึงแล้วก็ มีไข่หนึ่งฟองนะครับ ในกรณีที่ใคร ชอบรสชาติแบบให้มีรสชาติสักนิดนึงก็อาจจะใช้แม็กกี้ด้วยนะครับ ก็พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกัน ก็โจ๊กเราจะค่อนข้างแบบ พอทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเขาก็จะแบบดูดน้ำเนาะก็ ค่อนข้างพอดีละ ก็สีสันสวยงามเนาะเพราะว่าเรามีแครอทอยู่ด้วยนะครับ เสร็จแล้วคริสก็จะตอกไข่ลงไป ไข่ของคริสเนี่ยเป็นไข่ที่แบบว่า ซื้อมาแบบมียี่ห้อนิดนึงนะครับทานดิบได้นะครับคริสเป็นคนชอบทานไข่ค่อนข้างดิบเลยเวลาทานนะเอามาคลุกๆกับโจ๊กแล้วก็ทานได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เห็นหลายๆคนก็ชอบทานแบบที่คริสมันทานเหมือนกันนะครับ ใส่โจใส่ต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้ลงไปเลย ตามด้วยขิงนะครับ อันพวกนี้เป็น option เนาะจะไม่ขิงจะไม่ผักชีจะไม่ต้นหอมอะไรก็ว่ากันไป เสร็จแล้วคริสก็จะโปะผักชีลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงามของเรา แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะครับ จริงๆอ่ะคริสเป็นคนชอบทานพริกไทยเยอะๆโอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปของคริสนะครับวันไหนที่รีบๆนะครับต้องออกจากบ้านแต่เช้าเนาะก็ทำไว้ทานกันนะครับอาจจะเตรียมหมูไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก็ได้แล้วพอเช้ามาก็มาอุ่นนิดนึงแล้วก็เอาโจ๊กเทใส่หมูเอาไข่ใส่ก็เป็นโจ๊กได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาออกไปซื้อข้างนอกเนาะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกง่ายๆนะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคริสขอตัวไปแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คริสก็ฝากด้วยนะครับเราจะได้พบกันบ่อยๆนะครับเวลาที่คริสมีเมนูใหม่ๆเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะคุยอะไรกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับโอเควันนี้คริสขอตัวไปจริงๆแล้วนะครับขอให้มีความสุขกับโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปของเรานะครับแล้วก็ไว้พบกันใหม่เมนูถัดไปนะครับทุกคน Enjoy your cook ครับบ๊ายบาย